สำนักงานคลางจังหวัดลบบุรีขอนำเสนอเกร็ดความรู้เกี่ยวกับพระราชบัญญัติสงเคราะห์ผู้ประสบภัยเนื่องจากการช่วยเหลือราชการการปฏิบัติงานของชาติหรือการปฏิบัติตามหน้าที่มนุษยธรรมพศ2543มมีอะไรบ้างเรามาดูกันค่ะก่อนอื่นเรามาดูความหมายตามมาตราสี่ในพระราชบัญญัติฉบับนี้เช่นเงินสงเคราะห์เงินชดเชยเงินดำรงชีพและทายาทว่าเป็นอย่างไรกันค่ะเงินสงเคราะห์หมายความว่าเงินชดเชยและเงินดำรงชีพ เงินชดเชยหมายความว่าเงินสงเคราะห์ที่จ่ายเป็นเงินก้อนให้แก่ผู้ประสบภัยหรือทายาทเงินดำรงชีพหมายความว่าเงินสงเคราะห์ที่จ่ายเป็นรายเดือนให้แก่ผู้ประสบภัยทายาทได้แก่หนึ่งบุตรให้หมายรวมถึงบุตรซึ่งได้มีคำพิพากษาของศาลว่าเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย2ส,สามีหรือภรรยาและสบิดามารดาหรือบิดาหรือมารดา ผู้ใดถูกประทุษร้ายหรือได้รับอันตรายถึงสูญเสียอวัยวะหรือสมรรถภาพในการทำงานของอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งไปหรือทุพพลภาพหรือเจ็บป่วยจนไม่สามารถใช้กำลังกายหรือความคิดประกอบอาชีพได้ตามปกติเพราะเหตุใดบ้าง 1. ช่วยเหลือราชการ 2. ปฏิบัติงานของชาติตามที่ได้รับมอบหมายจากทางราชการ 3. ปฏิบัติตามหน้าที่หรือช่วยเหลือบุคคลอื่นตามหน้าที่ที่กฎหมายกำหนด หรือ 4. ปฏิบัติการตามหน้าที่มนุษยธรรมซึ่งพลเมืองดีพึงปฏิบัติในเมื่อการปฏิบัติการนั้นไม่แขกับคำสั่งโดยชอบของเจ้าพนักงานกรณีผู้ประสบภัยถึงแก่ความตายให้ได้รับสิทธิ์อย่างไรบ้างให้จ่ายเงินชดเชยแก่ทายาทต,ตามหลักเกณฑ์การจ่ายเงินบำเหน็จต,ตกทอดตามกฎหมายว่าด้วยบำเหน็จบำนาญค่าราชการที่ใช้บังคับอยู่ในวันที่ถึงแก่ความตายโดยอนุโลม ให้จ่ายเงินช่วยเหลือค่าจัดการศพแก่ทายาทซึ่งจัดการศพหรือผู้จัดการศพของผู้ประสบภัยตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขและอัตราที่กระทรวงการคลังกำหนดและหากต้องพิการทุพพลภาพขนาดหนักจนเป็นอุปสรรคสำคัญยิ่งในการประกอบอาชีพหรือในการดำรงชีพให้ได้รับเงินดำรงชีพด้วยนอกจากนี้ผู้ประสบภัยยังได้รับสิทธิ์อะไรอีกบ้าง ผู้ประสบภัยมีสิทธิ์ได้รับค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลจากรัฐตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขและอัตราที่กระทรวงการคลังกำหนดทั้งนี้ไม่ว่าผู้ประสบภัยจะมีสิทธิ์ได้รับเงินสงเคราะห์หรือไม่ก็ตามการขอรับเงินสงเคราะห์ต้องกระทำภายในระยะเวลาเท่าใดการขอรับเงินสงเคราะห์ต้องกระทำภายในระยะเวลาสองปีนับแต่วันที่ผู้มีสิทธิ์ได้รับทราบถึงสิทธิ์ของตนกรณีที่ให้ผู้รับเงินสงเคราะห์เป็นรายเดือนต้องเป็นตามกฎหมายใด ต้องเป็นไปตามพระราชบัญญัติสงเคราะห์ผู้ประสบภัยเนื่องจากการช่วยเหลือราชการการปฏิบัติงานของชาติหรือการปฏิบัติตามหน้าที่มนุษยธรรมพศ2497ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดลบบุรี